สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 314 นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็มีพระมาให้พี่ได้ชมได้สะสมกันอีกแล้วเช่นเดิมนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะ พี่ราคาจับต้องได้นะคะ พี่ราคาไปต่อได้นะคะ สำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ พี่ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะพระบ้านพระเหมาทั่วๆไปนะคะ เบอร์โทรนะคะ 0629367821 นะคะ Line ID นะคะ BBIW999 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยนะคะ มีเก็บปลายทางให้ด้วยนะคะ พี่สะดวกโอนเราก็ยินดีนะคะ เราจะส่งของให้ทุกวันนะคะ สแกน QR code ได้เลยนะคะ เพื่อนสแกน QR code ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆ FC ที่มี LINE นะคะ ที่ไม่มี LINE นะคะ พี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ สนใจพระเครื่ององค์ไหนนะคะ ติดต่อสอบถามเบอร์นี้ได้เลยนะคะ พี่เราจะส่งของให้แน่นอนนะคะ จ่ายเงินกับพนักงานได้เลยนะคะ พี่จ่ายเงินกับพนักงานพนักงานส่งได้เลยนะคะ สะดวกสบายทั้งสองฝ่ายนะคะ พี่สำหรับปลายทางเราจะส่งของให้ฟรีนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มใดๆนะคะพระตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะพระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ เราพร้อมยินดีนะคะ พี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ รายการแรกนะคะ จะเป็นรูปหล่อนะคะ พี่เป็นหล่อโบราณเก่านะคะ ของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นี้ เป็นรูปหล่อโบราณนะคะ พี่ของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พี่องค์นี้นะ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะ นี่เลยนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ องค์นี้จะอยู่ในเลี่ยมเดิมๆเลยนะพี่นะ สำหรับพิมพ์นิยมพิมพ์นี้นี่สวยเดิมเลยนะคะ พี่องค์นี้นะคะ นี่สวยเดิมเลยนะคะ นี่ใต้ฐานนะคะ ชัดเจนเลยนะพี่นะ เปิดราคาไว้ที่800 บาทนะคะ พี่เอาไป800 บาทนะคะ รายการที่1นะคะ เอาไป800 บาทนะพี่ละ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ800 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่2นะคะ จะเป็นพระร่วงรางปืนนะคะ อันนี้จะลงรักลงทองเก่านะพี่นะ จะมีรอยคราบลงทองเก่าๆนะคะ นี่เลยนะคะ นี่สภาพสวยเลยนะพี่องค์นี้นะคะ เป็นพระร่วงรางปืนนะคะ นี่กระหนกสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะ จะมีรอยคราบลงรักลงทองเก่าๆนะคะ พี่สภาพสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ พระร่วงรางปืน ลงทองเก่าๆแห้งๆนะพี่นะ องค์นี้นะคะ สวยงามเลยนะพี่นะ สวยงามจริงๆนะคะ องค์นี้นะคะ นี่เป็นพระร่วงรางปืน ลงทองเก่านะคะ เปิดราคาไว้700 บาทนะพี่นะ เอาไป700 บาทนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะจะเป็นเหรียญนะคะของหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเหรียญสภาพสวยใบหน้าใบตาติดชัดเลยนะคะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่านะคะปี2469นะคะพี่ ปี2469นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่นะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมนะพี่นะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่เอาไป800บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญหลวงปู่ขาววัดหลักสี่ปี2469เหรียญนี้นะคะรายการที่3นะคะเอาไป800บาทนะพี่ เปิดราคาเบาๆนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่4นะคะจะเป็นหลวงพ่อปานนะคะเป็นหลวงพ่อปานอยู่ในเลี่ยมเก่านะคะองค์นี้พ่อปานเนื้อดินนะคะเป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะพี่นะ เป็นพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะพ่อปานขี่ไก่นะคะองค์นี้นะคะนี่สภาพเนื้อแห้งเก่าคาบกุนะคะ คาบกุนี่ติดชัดเจนเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เลยนะคะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเลี่ยมเก่าโบราณ สวยเปิดหน้าเปิดหลังเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะนี่เนื้อดินแห้งเก่าเลยนะคะสำหรับองค์นี้เปิดราคาไว้800บาท เอาไป800บาทนะคะพี่พ่อปานขี่ไก่หางพวงนะคะรายการที่4นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะกันได้ทางไลน์นะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะคะพี่ไม่มีไลน์ยังไงโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะพาตรงตามรูปแน่นอนเราจะส่งของให้ทุกวันนะคะรายการที่5นะคะจะเป็นสิงงานะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะวัดหนองโพนะพี่นะองค์นี้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะนี่งาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะพี่นะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะเป็นสิงงาแกะนะคะของหลวงพ่อเดิม นี่นะพี่นะพี่ดูสภาพงานะคะสวยงามเลยนะคะพี่สวยจริงๆนะคะนี่ งาแกะเก่านะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นสิงงาแกะเก่าของหลวงพ่อเดิมสภาพสวยเลยนะคะเปิดราคาไว้ 2,000 บาทนะคะพี่รายการที่5นะคะ เอาไป200บาทนะพี่นะเอาไป 2,000 บาทนะคะพี่ สิงงานะคะของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เปิดราคาไว้ที่ 2,000 บาทนะคะ เอาไป 2,000 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ที่ 2,000 บาทนะพี่นะ รายการที่5นะคะ 2,000 บาทนะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญพระครูนะคะหลวงพระครูทองสุขนะคะอินทโชโตนะคะ วัดตโนดหลวงนะคะปี ปี2498นะคะเป็นเหรียญสภาพเดิมๆเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะนี่เขียนว่าที่ระลึกในงานฉลองกุฏินะคะวัดตโนดหลวงนะคะปี2498นะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะเหรียญพระครูทองสุขอินทโชโตนะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บเลยเอาไป800บาทนะพี่นะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะรายการที่6นะคะ รายการที่7นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่าสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะเป็นเหรียญสภาพสวยเดิมนะคะพี่เหรียญนี้ เป็นเหรียญสภาพสวยเดิมเลยนะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะคะนี่ด้านขอบข้างนะคะรอยตัดสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะอักษรอักขระนะคะสวยงามนะพี่นะอักษรอักขระสวยงามเลยนะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะชัดเจนเลยนะคะพิมพ์สวยๆบล็อกสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะรายการที่7นะคะเหรียญหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรเอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะ รายการที่8นะคะจะเป็นสมเด็จวัดพับนะคะองค์นี้จะเป็นองค์เล็กนะคะพี่ เป็นพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะสมเด็จวัดพับองค์นี้นะคะสวยๆเก่าๆเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สภาพเนื้อแตกร้านแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นี่เนื้อถึงยุคเลยนะพี่สมเด็จวัดพับนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้700บาทนะพี่นะรายการที่8นะคะพี่เอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่8ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ รายการที่9นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะของหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วนะคะนี่ด้านหลังนะคะพี่ ชัดเจนเลยนะคะรอยจงรอยจานนะคะ เห็นชัดเจนเลยนะพี่นะนี่เลยนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะของหลวงปู่บุญนะคะวัดกลางบางแก้วสภาพสวยเนอะพี่นะสภาพสวยเลยนะคะนี่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้านี่สวยงามเลยนะพี่นะนี่นะคะมีรอยคราบ เก่านะคะติดอยู่ชัดเจนนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะคะของหลวงปู่บุญนะคะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่รายการที่9นะคะ เอาไป 1,000 บาทนะพี่นะเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่บุญนะคะสำหรับเหรียญนี้ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะทักหรือโทรมากันได้เลยนะพี่นะสำหรับพี่ๆ FC ไม่มีไลน์ยังไง โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะสำหรับ EP นี้ EP ที่314นะคะ ช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะพี่นะ รายการที่10นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะวัดบางกระพร้อมนะคะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้นี่สวยเลยนะคะนี่ เป็นเหรียญสวยเดิมนะคะนี่เลยนะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะติดชัดสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญขอบกระบอก เหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะสวยงามคมชัดนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะ เขียนว่าลาภผลภูลทวีนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่10นะคะเอาไป800บาทนะพี่นะ สนใจองค์ไหนนะคะพี่ติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะรายการที่11นะคะจะเป็นตัดชิดหล่อโบราณนะคะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะคะพี่ องค์นี้นี่ออกแดงๆนะพี่นะสำหรับ ตัดชิดหล่อโบราณองค์นี้นี่เก่าเดิมนะคะพี่องค์นี้ออกเนื้อแดงๆนะคะนี่ สภาพเนื้อออกแดงๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่องค์นี้นะคะสวยงามจริงๆนะคะพี่เป็นตัดชิดหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเท่านะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะสำหรับ ตัดชิดหล่อโบราณองค์นี้เอาไป800บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่12นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำนะคะเป็นเหรียญสีมาเก่า ของหลวงพ่อทองคำนะคะเหรียญนี้นี่สวยงามเลยนะพี่นะรอยกระนงกระหนกนะคะคมชัดนะคะอักษรอักขระชัดเจนนะพี่นะอักษรอักขระชัดเจนเลยนะคะสำหรับ เหรียญเสมาหลวงพ่อทองคำนะคะงานผูกพัตสีมาวัดไซใหญ่กิ่งอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีปี2498นะคะนี่อักษรอักขระคมชัดสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเอาไป800บาทนะพี่นะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะ รายการที่13นะคะจะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้นะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จสภาพใช้งานนะคะเนื้อหามวลสารนะคะเก่าถึงยุคนะคะพี่นี่เลยนะคะสภาพเนื้อมันๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่พี่ดูนะคะเนื้อหามวลสารแน่นปึกเลยนะคะพี่องค์นี้นะคะเนื้อมันๆแบบนี้เลยนี่ ด้านหลังนะคะพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนนะคะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้นะคะรายการที่13นะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป800บาทนะคะองค์นี้ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะสแกน QR code ได้เลยนะพี่นะเพิ่มเพื่อนเลยนะคะ รายการที่15นะคะรายการที่14นะคะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีอายุยืนนะคะพี่นี่เลยนะคะนี่ ใบหน้าใบตาชัดเจนนะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะนี่เลยนะคะอายุ125นะคะวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ปี2517นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะพี่ หลวงปู่ศรีอายุยืนนะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะคะพี่รายการที่14นะคะ เอาไป800 บาทนะพี่นะอันนี้อยู่ในเลี่ยมเดิมๆสวยๆเลยนะคะพี่นี่เลยนะคะ800 บาทนะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่15นะคะจะเป็นเหรียญอาร์มนะคะของหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรปี2460นะคะเหรียญนี้นะคะ พระพุทธโสธรนะคะเมืองฉะเชิงเทรานะคะปี2460เป็นเหรียญสภาพสวยเลยนะคะพี่เหรียญนี้นี่ เส้นสายรายยันนะคะคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่เหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800 บาท เอาไป800 บาทนะพี่นะเหรียญอาร์มหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่16นะคะจะเป็นพระรอดกุมหาวันเนื้อดินดำนะคะองค์นี้นะคะ รอยกระหนกคมชัดสมบูรณ์นะคะพี่นี่เลยนะคะเนื้อดินหนึบหนับเลยนะพี่องค์นี้นะคะเป็นพระรอดกุมหาวันเนื้อดินดำนะคะองค์นี้นะคะรอยนิ้วมือชัดเจนนะพี่นะองค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่700 บาทนะคะพี่เอาไป700 บาทนะคะรายการที่16นะคะ เปิดราคาไว้ที่700 บาทนะคะพี่พระรอดเนื้อดำนะคะ รายการที่18นะคะรายการที่17นะคะจะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะองค์นี้นะคะ เป็นพระสมเด็จอกคุดนะคะจะมีรอยคราบกุคราบดินนะคะติดอยู่นะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ชัดเจนเลยนะพี่นะ นี่เลยนะคะสมเด็จอกคุดนะคะอกสวยๆวงแขนกว้างๆแบบนี้นะพี่นะ เป็นพระสมเด็จอกคุดนะคะที่เนื้อหาชัดเจนเลยนะพี่นะเนื้อหาถึงยุคนะคะพี่องค์นี้นะคะสมเด็จอกคุดเปิดราคาไว้นะคะ700 บาท รายการที่17นะคะพี่เอาไป700 บาทนะคะพี่องค์นี้นะ เอาไป700 บาทนะคะพี่สมเด็จอกคุดนะคะ สนใจองค์ไหนก็โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ นี่เลยนะคะ พาตรงตามรูปแน่นอนนะพี่นะเอาไป700 บาทนะคะพี่สมเด็จอกคุด รายการที่18นะคะจะเป็นจอบใหญ่นะคะของหลวงพ่อเงินนะคะพี่สภาพใช้นะคะองค์นี้ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเงินนะคะสภาพใช้นะคะพี่องค์นี้นะคะออกช้ำๆนิดนึงนะคะใบหน้าใบตา สภาพใช้งานนะคะพี่เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะองค์นี้เปิดราคาไว้นะคะสำหรับองค์นี้เอาไป800 บาทนะคะพี่จอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินเอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่18นะคะ เอาไป800 บาทนะคะองค์ต่อไปนะคะรายการที่19นะคะจะเป็นปิดตา ปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่องค์นี้เลย เป็นพระปิดตาปู่ยิ้มนะคะอันนี้จะเป็น ปิดตาปู่ยิ้มนะคะจะลงรักนะคะพี่องค์นี้นี่รักสภาพร่อนๆแบบนี้เลยนะพี่นี่ สภาพรักร่อนๆแบบนี้เลยนะคะปิดตาปู่ยิ้มนะคะเปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะ รายการที่19นะคะพี่เอาไป800บาทนะคะสนใจนะคะขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะไม่มีไลน์ไงโทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนะคะตามที่อยู่ด้านล่างนะคะพี่ปิดตาปู่ยิ้มนะคะเอาไป800บาทนะพี่ รายการต่อไปนะคะรายการที่20นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดนนะคะเป็นเหรียญ กระไหลทองนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อพวงวัดหนองกระโดน เหรียญสวยเลยนะคะพี่เหรียญสวยสมบูรณ์นะคะปี2470นะคะพี่เป็นเหรียญที่ระลึกในงานฉลองศาลา วัดหนองกระโดนนะคะปี2470นะคะเหรียญหลวงพ่อพวงเหรียญนี้เอาไป800บาทนะพี่นะรายการที่20รายการที่20นะคะเปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะทักมาได้เลยนะคะพร้อมบริการองค์ต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นสมเด็จลงรักปิดทองนะคะองค์นี้ เป็นพระสมเด็จลงรักปิดทองนะคะรักจะออกแดงๆนะคะพี่อกใหญ่ๆองค์แขวนกว้างๆแบบนี้เลย เกศทะลุซุ้มเลยนะคะพี่สำหรับองค์นี้นะคะจะมีรอยคราบกุคราบดินนะคะ ติดอยู่นะพี่นะคราบกุคราบเก่านะคะนี่เลยนะคะพี่เป็นพระสมเด็จนะคะองค์ สวยๆเนื้อหาแน่นๆแบบนี้นะพี่นะนี่ลงรักแดงๆนะคะล็อกล่อนๆแบบนี้นะพี่ เอาไป800บาทนะคะพี่รายการที่21นะคะพี่รายการที่21เอาไป800บาทนะคะ องค์นี้นะคะพี่ต่อไปนะคะรายการที่22นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะคะนี่กระไหลทอง ติดอยู่นะคะพี่องค์นี้นะคะปี2469นะคะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะคะเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บสวยๆเลย ด้านหลังนะคะพี่เป็นยันขอเบ็ดแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะเขียนว่าปฏิสังขรณ์อุโบสถนะคะพี่ที่ระลึกในงานปฏิสังขรณ์อุโบสถเป็นเหรียญสภาพ สวยสมบูรณ์นะพี่นะนี่เลยนะคะสวยสมบูรณ์จริงๆนี่ใบหน้าใบตาท่านติดชัดเลยเปิดราคาไว้ที่800บาทนะคะพี่รายการที่22นะคะ เอาไป800บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะนี่ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเอาไป800บาทนะคะรายการที่23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะวัดสามเรือนนะคะปี2494นะคะพี่เหรียญนี้ เป็นเหรียญสวยนะคะนี่เหรียญสวยๆแบบนี้นะคะใบหน้าใบตานะคะชัดเจนเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะสวยจริงๆนะพี่นะนี่เลยนะคะนี่เหรียญหลวงพ่อแก้วนะคะวัดสามเรือนพ.ศ. 2494นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ 800 บาทนะพี่นะเอาไป800 บาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อแก้ววัดสามเรือนนะคะเหรียญนี้เหรียญสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่ดูสภาพเหรียญนี่เลยตามรูปเลยนะคะ เอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่23นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่24นะคะจะเป็นรูปหล่อนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อโบราณเก่านะคะนี่เลยนะคะนี่น่าจะออกวัดหนองหลวงนะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นหล่อโบราณเก่าของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ ใต้ฐานนะคะองค์นี้นะคะจะมีรอยจานนะคะชัดเจนเลยนะคะเป็นเนื้อโลหะทองผสมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะใบหน้าใบตาท่านนะคะติดชัดเลยเปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะองค์นี้ เอาไป800 บาทนะคะสำหรับหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะคะนี่เลยนะคะนี่ สวยจริงๆนะพี่นะสวยเก่าๆแบบนี้นะคะเอาไป800 บาทนะคะพี่หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมนะคะรายการที่25นะคะจะเป็นขุดสระใหญ่นะคะของหลวงปู่เผือกนะคะ นี่เลยนะพี่นะนี่เนื้อหาแตกลานแบบนี้นะพี่นะมีรอยคราบกุนะคะติดอยู่ ชัดเจนนะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นขุดสระใหญ่ของหลวงปู่เผือกนะคะองค์นี้ สวยงามนะคะพี่เนื้อหาสวยงามนะคะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้800 บาทนะพี่นะเอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่25นะคะ เอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมทักไลน์มาได้เลยนะคะสนใจองค์ไหนติดต่อสอบถามหรือขอชมรูปภาพเพิ่มเติมโทรมาได้เลยนะคะพี่รายการที่26นะคะจะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะพี่องค์นี้อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะนี่เนื้อแห้งๆแบบนี้นะพี่นะ เนื้อว่านออกแห้งๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สภาพนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเปิดหน้าเปิดหลังนะคะพี่องค์นี้นะคะ รายการที่26นะคะพี่เอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะเปิดราคาไว้ที่800 บาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะเอาไป800 บาทนะคะพี่รายการที่26นะคะ รายการที่27นะคะจะเป็นเหรียญพระครูวิทูลนะคะ ปี2470นะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะพี่ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะนี่เลยนะคะเหรียญพระครูวิทูลปี2470นะคะเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่เหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆนะคะ ด้านหลังนะคะพี่ เส้นสายลายยันนะคะสวยงามนะคะพี่เส้นสายลายยันสวยงามเลย เปิดราคาไว้ที่800 บาทนะคะพี่เหรียญพระครูวิทูลปี2470นะคะพี่เอาไป800 บาทนะคะรายการที่27เอาไป800 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะรายการที่28นะคะจะเป็นกะลาหลวงพ่อน้อยนะคะองค์นี้นะคะสภาพใช้นะพี่นะออกมันๆเลยนะพี่นะสำหรับกะลา องค์นี้นะคะออกมันๆนะคะนี่ กะลาแกะเก่านะคะเป็นกะลาแกะเก่าของหลวงพ่อน้อยนะคะด้านหลังนี่นะพี่นะ มีรอยจารอยยันนะคะของหลวงพ่อน้อยติดชัดเลยนะพี่ เป็นกะลาราหูนะคะพี่กะลาตาเดียวนะคะเป็นกะลาตาเดียว เปิดราคาไว้ที่800บาทนะพี่นะรายการที่28นะคะนี่เป็นกะลาออกมันๆดำๆแบบนี้เลยนะพี่เอาไป800บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะรายการที่29นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะวัดกาหลงนะคะจังหวัดสมุทรสาครเป็นเหรียญรูปไข่นะคะด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะคะพี่ งานผูกพัตสีมานะคะปี2506นะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงสภาพใช้งานนะคะเป็นเหรียญเดิมๆนะพี่นะเหรียญนี้นะคะเหรียญสวยงามนะพี่ เหรียญสภาพสวยงามเลยนะคะพี่สวยงามคมชัดนะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่สำหรับเหรียญนี้เอาไป 1,000 บาทนะคะเหรียญเป็นยันด้านหลังจะเป็นยันตะกร้อนะคะพี่เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่รายการที่29นะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่30นะคะจะเป็น หัวจรวดนะคะของหลวงพ่อทับนะคะวัดอนงนะคะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เขียวอมทองแบบนี้เลย นี่ เขียวอมทองแบบนี้นะพี่นะด้านหลังจะมีรอยจานนะคะติดชัดเลยนี่เห็นชัดเจนเลยนะคะพี่เป็นหัวจรวดหลวงพ่อทับนะคะเป็นรอยจานนะคะไม่ได้รอยแตกนะคะพี่เป็นรอยจานของหลวงพ่อทับนะคะ เขียวอมทองแบบนี้เลยนะพี่นะใต้ฐานก็มีรอยจานของท่านนะคะเห็นชัดเจนนะพี่นะองค์นี้นะคะเอาไป700บาทนะคะพี่รายการที่30เอาไป700บาทนะคะพี่หัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ องค์ต่อไปนะคะรายการที่31นะคะจะเป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะเหรียญลงยาเก่านะคะนี่เป็นเหรียญหน้าทองนะคะของ หลวงปู่ทิมหลวงปู่ทวดนะคะปี08นะคะพี่เหรียญนี้ในเป็นเหรียญสภาพเก่าเก็บจริงๆนะคะพี่ดู ร่องรอยเหรียญนะคะนี่พี่ดูสภาพเหรียญนะคะเป็นเหรียญหน้าทองนะคะลงยาสีเก่าเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะปี08นะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะเปิดราคาไว้ที่ 1,000 บาท เอาไป 1,000 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญหน้าทองหลวงปู่ทวดลงยาเก่าๆแบบนี้นะคะเปิดราคาเบาๆไปแปะไป 1,000 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้ เอาไป 1,000 บาทนะคะพี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะพี่เป็นกำลังใจให้กันนะคะรายการที่32นะคะจะเป็นเหรียญเป็นพระสมเด็จนะคะลงทองนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านขอบข้างนะคะ จะมีรอยคราบลงทองลงรักนะคะ นี่เลยนะคะ มีพี่ เนื้อหามวลสารนะคะ ชัดเจนนะพี่นะนี่มีคราบกุนะคะ ติดอยู่ สวยงามเลยอกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะพี่นะสำหรับองค์นี้นี่สวยงามจริงๆนะคะ อยู่ในเลี่ยมนะคะ พี่อยู่ในเลี่ยมเก็บผิว สวยงามเลยนะพี่นะนี่เนื้อเนียนๆนะคะ เนื้อเก่งๆนะคะ พี่สวยงามจริงๆนะคะสำหรับองค์นี้ อยู่ในเลี่ยมเก่านะคะ เปิดราคาไว้ที่800บาท รายการที่32นะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ พี่สมเด็จเก่าองค์นี้นะคะ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่33นะคะ ปิดตาปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ เป็นพระปิดตาจัมโบ้นะคะ ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆ เลี่ยมเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะด้านหลังนะคะ นี่ รอยยันนะคะ ชัดเจนนะคะ พี่อักษรอักขระนะคะ สวยงาม อักษรอักขระสวยงามเลยนะคะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ เปิดราคาไว้800บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ รายการที่33นะคะ พี่เอาไป800บาทนะคะ พี่สำหรับองค์นี้ องค์ต่อไปนะคะ รายการที่34นะคะ จะเป็นพระงั่งนะคะ หล่อโบราณเก่านะคะ ลูกตาแดงๆส้มๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระงั่งหล่อโบราณเก่านะคะ สภาพสวยเลยนะคะ พี่ฐานสูงๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ เป็นพระงั่งตาแดงนะคะ องค์นี้นะคะ สวยงามนะพี่นะ เปิดราคาไว้900บาทนะคะ พี่องค์นี้เอาไป900บาทนะคะ พี่นี่เลยนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ทักหรือโทรมาได้เลยนะพี่นะ ยินดีรับทุกสายนะคะ พี่เอาไป900บาทนะคะ พี่พระงั่งนะคะ พระงั่งหล่อโบราณเก่านะคะ พี่เอาไป900บาทนะพี่นะสำหรับองค์นี้นะคะ รายการต่อไปนะคะ รายการที่35นะคะ จะเป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือปี05นะคะ วัดช้างให้พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะพี่นะ สภาพสวยเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆ สวยจริงๆนะพี่นะนี่เลยนะคะ นี่ สวยงามนะคะ พี่องค์นี้นะคะ ใบหน้าใบตาท่านนะคะ สวยงามจริงๆนะคะ นี่ใต้ฐานมีตัวทอชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นหล่อโบราณหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ พี่ปี05นะคะ องค์นี้นะคะ อักษรอักขระนะคะ สวยงามนะพี่นะ องค์นี้นะคะ อยู่ในกล่องเดิมๆพร้อมกล่อง พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะ ใต้ฐานมีตัวทอชัดเจนนะคะ องค์นี้นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เอาไป 1,200 บาทนะคะ พี่เปิดราคาไว้ที่ 1,200 บาท รายการที่35นะคะ เอาไป 1,200 บาทนะพี่นะองค์นี้นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 36 นะคะ จะเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ อิสริโกนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ ปี 17 นะคะ เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ อยู่ในกล่องนะคะ พี่องค์นี้ อยู่ในกล่องเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญที่สภาพสวยงามสมบูรณ์นะคะ พี่เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ จังหวัดระยองนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกสร้างศาลาการประเรียนนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ นี่เลยนะคะ อักษรอักขระสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ พี่นี่เลยนะคะ สภาพเหรียญนะคะ สวยจริงๆนะพี่นะอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ พี่พร้อมกล่องนะคะ เปิดราคาไว้ 800 บาทนะพี่นะสำหรับเหรียญนี้นะคะ เอาไป 800 บาทนะคะ รายการที่ 36 นะคะ องค์สุดท้ายท้ายสุดของคลิปนะคะปิดจ็อบด้วยสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ เนื้อดำๆนะคะ พี่สมเด็จปกโพใบโพ9ใบแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดำมันๆจัดๆแบบนี้นะพี่นะ เนื้อดำๆแบบนี้เลยนะคะ พี่สมเด็จปกโพอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ ด้านหลังจะเป็นยันตุ๊กตานะคะ พี่ดูเนื้อพระนะคะ ผิวพระนะคะ ชัดเจนนะพี่นะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวย องค์นี้นะคะ เปิดราคาไว้ที่ 700 บาท เอาไป 700 บาทนะพี่นะ องค์นี้นะคะ สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้เอาไป 700 บาทนะพี่นะ สวยจริงๆนะคะ เนื้อมันๆดำๆแบบนี้เลย รายการที่ 37รายการสุดท้ายนะคะ ขอบคุณนะคะพี่ๆ FC นะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ